มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เย็นนี้หนักมากนะคะ รายชื่อจังหวัดที่โดนฝนถล่มเต็มๆ กรมอุตุนิยมวิทยารายงานแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัย ฝนตกหนักถึงหนักมากประจำวันที่ 21 กรกฎาคม 2563 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 6 นาฬิกาของวันที่ 22 กรกฎาคม 2563 นะคะ โดยจังหวัดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงนะคะ ได้แก่เชียงราย เชียงใหม่ พะเยา น่าน ลำปาง แพร่ ลำพูน อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย กาฬสินธุ์ นครพนม สกลนคร อุดรธานี หนองบัวลำภู ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ นครราชสีมา นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ชุมพร สุราษฎร์ธานี พังงา ภูเก็ต กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา สมุทรสาคร สมุทรปราการ นครปฐม ปทุมธานี นนทบุรี และกรุงเทพมหานครค่ะ ด้วยมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ได้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยนะคะ ในขณะที่มีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบน มีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ โดยขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก และฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยนะคะ ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ